สบายดีพี่น้อง แน่ เปิดขึ้นมาพอมาเจอแนวไม่ค่อยมักเท่าไหร่ เขาเฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี้นะพี่น้อง อันนี้นะ เฮากะสิกิน ป๊าด ตัวน้ำข้าวปุ้น แดงเจิ่มเขิม จักสิกินเบิดหรือบ่ สักคนมันสิอิ่มอยู่บ่วะ เบิ่งๆ เฮาย่านกินบ่เบิดนี่ ย้ายถ้วยก่อน มียอดผักอีตู่อยู่บ่วะในอันกะซามนี่ เผ็ดปะโทบ่จัก บ่ได้กินนำเขาได้เมื่อคืนนี่นะ
เป็นหยัง
กูอิ่ม
อิ่มหยังมา
ฮะ
อิ่มหยังมา
โอ้ย กินหลายอย่าง
นี่มาแล้ว
เอ้า มันแม่นแนวอยู่บ่บักเซง
ต้นไอ้ลกคนเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่น้ำฮ้อนลวกแล้วนะ โอ้ย เหลือแต่คั่ว
อีแม่บ่อยู่นะหั่นนะ
อยู่ไส
พู้น หาน้ำฮ้อนก่อน เฮาลกคนเรียบร้อย ลกอันนั้น
น้ำฮ้อน น้ำฮ้อนอยู่ข้างใน
นี่กำลังต้ม หากะต้ม มาถือ บ่ สิคั่วนี่แหละ สิมาถือกล้องให้ ว้า ไม่มีอะเนาะ
สิเอาข้าวปุ้นไปฆ่า ไปฆ่าคน พี่น้องเอ้ย ของสาครได้นะ นี่ของเฮา เฮาคิดว่าเฮาบ่ไหวนะ เฮาเลยเอาส่ำนี้ ที่จริงนะหิวข้าวก็เลยเอาส่ำนี้ เอากระโตกมาใส่ก่อน มาเด้อพี่น้อง ผักบ่มีพี่น้องเอ้ย
สิงเอาส้อมมาเนี่ย สบายดีพี่น้อง กินข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง กินข้าวปุ้นนำกันเด้อ แดงมันจะแสบมันจะกินเลยนี่
เผ็ดบ่จัก
ก็บ่เห็นบ่ว่าปีเดียว
จะได้เนาะซุมเจ้า
หัวโตปี
หากเข้าบ่เผ็ด
เวลาออกก็ออกพร้อมกัน ไล่กันเลย
ค่อยมาข้างหลังพี่กระดำกัน
เอาปีเดียวจบเลยปีเดียว
น้องชายพี่น้อง บ่าวไก่
ปอกหมากมี่บ่ทันแล้ว
กินต่อ
พี่น้อง
โอ้ย บักสิงสมหุ่นมันเลยเนาะ
โอ้ย อ้ายให้ไปกินข้าวแล้ว
บ่าวไก่มีช่องเป็นของตัวเองนะพี่น้อง
เอาฝาก
ฝากกดติดตามให้บ่าวไก่ด้วยพี่น้อง ชื่อช่องยูทูบว่าบ่าวไก่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ขออนุญาตพี่น้อง ผ่าหมากมี่บ่ทันแล้ว
กินขาดถุงมือเลย
ถอดบ่ได้ เพราะว่าถ้าถอดแล้วคือถิ่มจบ
สาดเจ้าบ่ได้ห่วงแล้วนะ
เอาผักมา
เออ ลงไปนั่งก่อน
ยกใส่โลด
บ่เผ็ด
ไก่ยกอันนี้ให้เฮาเลย
เบิ่งไก่เด้อ ซ้ำหมากมี่ข้างหลังอ่ะ
ของานซ้ำหมากมี่เหรอ
พอแล้ว ใส่มันก็ได้
ใส่ละยกมาเนี่ย
เอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
เบิ่งแต่ข้างนอก
ใส่จานเลยจังซั่นล่ะ
โอ้ย เหงามึง
เบิ่งแต่ข้างนอกหลาย
โอ้ย
บ่เข้าดอกอันนี้
ใส่น้ำพิลึกพิลั่น
อ้าว
ไอ้มีกินเบิดบ่นะ
มึงต้องถามว่ากินอิ่มอยู่ครับนี่นะ
มากินแข่งไอ้มีกันบัดนี้ พี่น้องเอามากินแข่งไอ้มีเด้อ ผู้ใดเย็นเก่งมาเลยพี่น้องเอ้ย
กินได้เทื่อละโล
ข่อยต่อยเล่าซื้อได้เนาะ
บ่อยากเข้ากล้องเลยอะไร
มันเข้าบ่ได้ กล้องเต็ม เต็มเฟรมแล้ว ฝากติดตามช่องน้องชายเลยเด้อพี่น้อง ตอนนี้มีพี่น้องติดตามหลายปานใดล่ะ
687 คนพี่น้อง
มาเมื่อใดก็คือ 600 600
<laughs>
บ่าวไก่ พิมพ์ไปจะเห็นดอก
เผ็ดเลยเนาะ
คนหลายพี่น้อง
เมื่อวานสู้ลงคลองเมื่อวานนะ
โดย
ใช่ไหมเนี่ย
ไปกับนางนิ่ม นางนั่น แล้วก็นางจอบ หนาวหนาวอีกว่า
อืม
ลมพัดนี่เนาะ
แต่มันก็ยังหนาว
โอ้ย
เกือบเกือบ
ใส่ซาหมักมี่ครับ
กินนะ กินกับเพื่อนของห่วงของพี่เหรอ
ขออนุญาตพี่น้อง ใส่ถุงมือกิน ผ่าหมักมี่มาแล้ว
ประสาทสั่งงานบ่ทำงานหรอก มือหนึ่งจับผักชี มือหนึ่งอยากเทน้ำข้าวปุ้นหวดตัวเอง พาข้าวกินกับหยัง
จักหน่อยปิ้งเป็ดสู่กินป้า
อืม
เดี๋ยวเบิ่งกินอิ่มเด้อป้าเด้อ
มาค่ะ ไปซักเป็ดมึงน่ะ
เนาะ
หายจริงเลยแหละ
ไม่เกี่ยว ก็เต็มอันนี้ โอ้ เปิดมึงนี่ไหนกินนะก็ผมนี่
สิอิ่มอยู่เฮ้ย หือ
คืนก็กินพี่น้อง
เฮาบ่มีผัก
ข่อยก็ ข่อยว่าข่อยสิบ่อิ่มเลย กินบ่อิ่มเลย
โอ้ย สูดน้ำเข้าไปมันก็
ข่อยว่าข่อยสิบ่อิ่มแล้วนี่
สิบ่เบิดแล้วเนาะ เอาหน่อยเดียวนึงก็ได้
กินหลายนี่ พอเห็นเป็ดอยู่
เขาสลาดมึงแน่ เขากินหน่อยเดียว หวังนั่นจงท้องไปกินเป็ด บัดตั้งนี้นะอิ่มแล้ว สิบ่ได้กินเป็ดบัดนี้นะ
น่ากับซ้ำนะ
ไอ้บอยแกล้งเจ้าได้มี
แกล้งใส่ร้ายให้
แกล้งใส่ร้ายหา
กินบ่เบิดแท้ๆนะบัดนี้เนาะ
เหลือ
เออ ตอนแรกนั้นอยู่ถ้วยเหล้าได้อันไอ้เมียจับกระปุ่นมา ถ้วยเหล้าอยู่ถ้วยไอ้บอยแล้ว ก็ยุบคืนไปหาถ้วยเจ้าอีกคือเก่า
โอ้ย ของมักข้าวปุ้นนี่แหละ อันนี้นะ สั่งนี่ก็อิ่มก็บอกแล้ว
อิ่มแล้วก่อนนะ
อิ่มก็บอกแล้ว ถ้วยสั่งนี่
ที่ไปตักกินก่อน
คนมักข้าวปุ้น
ไปตักกินในบ้าน
กินข้าวปุ้นแล้ว กินต้มเป็ดต่อ
ต้มเป็ดแล้วกินหยังอีกเนาะ
กินหมากมี่
กินหมากมี่ หมากมี่กับซ้ำหนึ่งพี่น้อง เปี้ย
ตั้งมาเลย
บ้านนี้พัดหาบัวเนาะ เขาขายหาบัวต่อ 5,000 เนาะไก่ เขาขายหั้นนะ
เขาอันแพ็ค อันใส่แพ็คอันเดียว แพ็คละ 5,000 นะ หกเจ็ดนะ
โอ้ย ขายอยู่มันได้หกเจ็ดอ่ะ อันนี้นะ ได้กำไรจากแหวนสิบพี่
เออ
ยังได้อยู่ว่า
ห้าแพ็คก็ 100 แห้งเนาะ
ได้กำไรตีลังกาเป็นเท่าได้ลบก็ได้ โคตรเนาะ
มาแถมยังเงินแข็งๆ ตามคำ
ใส่ถุงแล้วก็หลอกขาย
เอาไปขายเลยทีหน่อย
เสื้อแพ็คเขามีบ่ มีบ่
มี เออ
บ่มี
ถาดโฟมอะนะ ถาดสี่เหลี่ยมอะ
มีแต่เป็น
เอาวาง วาง
เป็นถ้วยสี่ห้าถ้วยถ้วยน้อยเลย
หกเจ็ดอัน แล้วก็เอาซีลแพ็ค
เออ ในแพ็คก็มี
แพ็คละ 20 บาท 20 บาท
แต่โฟมน่ะบ่มี
จะไปขายบ่
ไปขายหมดแล้ว กำไรมันก็กิน เออ
เบิดพี่น้องนะ อิ่มแล้ว เบิดก่อนไอ้หมีพี่น้อง
อันนี้ 40,000 มันก็สมมาพาควรอยู่
เนาะ ซื้ออยู่แล้ว
ออกไปทันบ่ซ้ำเต็มกระซ้ำละ
เอาไปขายนำ 5,000 5,000 แพ็คหนึ่ง
เอาเมือไว้นะ
บ่แล้ว ให้เอาเมือเบิด
โยก
โอ้ย
แม่สิแล่นนำแล้วก็เอาเมือเบิด
อีแม่ยังบ่ได้กิน
อ๋อ
ไปแช่ตู้เย็นมันจังหวานมันกัน
ติดฟิวไปใส่มึง สีมันออกจากขวดปูน
ซีมมึงเนาะ แซ่บบ่
ขนม แม่นบ่วะ แม่นบ่ไอ้บอย
หมากมี่ แต่ทางคือฝั่งไทยอ่ะ เขาบ่ได้กินสุกกันนะ เขาจะกินดิบกว่านี้อีก เขาบอกมันกรอบ จำเนี่ยเขาว่ามันสุกแล้ว เขากินแบบเพิ่มๆ มา เขาบอกมันกรอบ
ไม่เนาะ
เกือบบ่เบิดพี่น้อง ข่มใจกิน
ไอ้หมีกับสีข้างๆ ย่านๆ หน่อยหนึ่งเหรอ
บ่มีงานของกินแบบนั้น โอ้ย อิ่มเด้
มึงแนวกระเบิดไปจ้ามมึงเนาะ มึงแนวกระหมักไก่
จะกินมื้อนี้นะ
กินแล้วก็สินอน
หยัง
เออ โต๊ะใบหญิงจืดๆ ดอก โทรไปหลิ้นซื่อๆ โทรไปแล้วบ่ฮับ โทรสองเทื่อเลยยา
เบิดบ่เด้
โทรถามว่าฝนตกบ่ ทางนั้น สิเหาะในใดลงกึ่ง
บ่มีผักกะแซ่บคือเก่าพี่น้อง กินกับผักซีบ่นี่
ผักกะหล่ำหน้าตู้
ฮะ
กะหล่ำ
ของบ่ซอย
โอ้ย
กะหล่ำกะย่างนะ
จบข่าว
ซื้อสองหัว 5,000
บ่ได้ฮู้เรื่องนำเขาได้นี่
นี่เออ หัวบักใหญ่ สองหัว 5,000
ฮะ
สองหัว 5,000 เขาขายแถวในปากซองซ้ำเนี่ยหัวละ 5,000 หัวบักใหญ่ เอาไปเก็บในตู้
ว่านี้จะว่าหมูให้กิน
ใช่ตัวหนึ่ง นี่เหรอ สองตัว
โอ้โห
ไม่ได้
มันตัวเดียว
เจ้าก็บอกร้าน
ไม่ใช่ เจ้าก็บอกมันตี
หมด
ขอบใจพี่น้องที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สุขุสุขคนอยู่ดีมีแฮงกันสู่หม่องสู่บ่อน แซ่บคือเก่า
งานยังบ่ทันแล้ว งานปอกหมากมี่
เขาสิซื้อ เขาสิซื้อกินมันจ่อย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
โอ้ย
ยกถ้วยซดเฮ้ย ถ้าจบ
เจ้าก็บ่ฮู้ว่า
ซดถ้วยโลด
บ่แม่
แซ่บ
เอาไปเห็นยัง